ชื่อเกษณีกันปีนะคะ อายุ สามสิบแปด ค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ
อ่าพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
อ่า ปวดเข่า โรคเข่าเสื่อมอะค่ะ ข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ มันแบบเวลาเรายืนนานๆเนี้ยมันรู้สึกจะชา แล้วก็ปวดตามข้อ ข้อหัวเข่าอะค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันมันก็รู้สึกจะช้าลงเงี้ยค่ะ บางทีถ้าเราจะออกไปขายของเนี่ยมันรู้สึกปวดมาบางครั้งเราก็ออกไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ ก็ต้องได้หยุดขายอะค่ะ มันอยากใช้ชีวิตแบบเดินเหินแบบสะดวกขึ้นมาแบบเวลาเดินมันไม่อยากให้มันรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดเงี้ยค่ะ เรายืนขายของยังมีลูกค้าคนนึงเราเราบ่นให้เขาฟังว่ารู้สึกปวดขาทุกวันเลยอะไรเงี้ย แล้วพอดีจังหวะไปเจอแม่เขาเป็นอยู่คนนึงอ่ะ ลูกค้าคนนึง เขาก็เลยแนะนำว่าเออแม่เขากินสมุนไพรโพชงอยู่นะอะไรเงี้ย พี่สนใจไหม ไม่ลองซื้อมากินดูไหมอะไรเงี้ย ก็ฟังจากที่เขาพูดมาให้ฟังแล้วก็ความที่เราอยากจะหายจากอาการตรงนี้ด้วย เราก็เลยอยากลอง ลอง ลองดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงอะค่ะ รสชาติรู้สึกรสชาติดีนะคะ แบบอร่อยแล้วก็มีรสเปรี้ยวหวานนิดหน่อย เหมือนเรา เหมือนเราทานพวกน้ำผลไม้อะไรที่มีผสมน้ำผลไม้พวกคล้ายๆองุ่นอะไรเงี้ยค่ะ จะออกรสชาติเปรี้ยวหวาน ดื่มง่ายค่ะ หลังจากกินโพชงได้ประมาณเกือบสองเดือนนะรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นขัดๆอะไรเงี้ยมันเริ่ม เริ่ม เริ่มจะ จะเบา การเดินที่เราจากเดินทั้งวันหรือว่ายืนขายของทั้งวันที่เราเคยปวดหรือว่าชาขึ้นมาเป็นช่วงๆก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกจะแบบมันจะไม่ ไม่ค่อยขัดเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ หลังจากที่ดื่มโพชงมาเนี่ยค่ะ